อยากจะมาเรียนรู้ กับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แรกคือของบวก
ของบวก
ของบวก
ก็ใกล้เคียงนะ
บวกนะ attitude ที่เป็น positive อะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่า
อ่า
มองโลกในแง่ดีไหมคะ
มีไหม
เกี่ยว
มองโลกในแง่ดีจริงๆตรงมากเลยนะครับ
อืม
หาคนตอบคำนี้ยากมากเลย
นะมี
เทียบเอาล่มไป1,000
เยี่ยมโอเค
เหมือนกันพอเรามีทัศนคติที่ดีในการทำงานนะครับ เราก็จะมีอารมณ์ที่จะพาเราให้ทำงานได้ดีเนาะพอมีอารมณ์ที่ดีแล้วเนี่ยนะฮะหรือ feeling ที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้พฤติกรรมหรือการกระทำนะครับ ในสิ่งต่างๆที่เราทำอยู่เนี่ยมันดี นะครับ
เริ่มต้นจะไม่พูดไม่ดีทุกอย่างกับทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นสิ่งสำคัญคือเราจะไม่พูดคำว่าเหนื่อยพอเหมือนมันพอเราพูดคำว่าเหนื่อยปุ๊บตัวเราเองหนึ่งเลยมันจะมีปฏิกิริยาคำนี้เราก็จะเหนื่อย
อืม
คนที่ฟังเราเพื่อนเราหรือคนที่อยู่ข้างๆเราพอเขารับรู้ว่าเราพูดคำว่าเหนื่อยมันเหมือนมันจะมี
อืม
energy บางอย่างไปให้เขารู้สึกว่าเออมันเหนื่อยแต่เราจะใช้เป็นการ boost energy ว่ามาทำกันเถอะเอ้ยมันน่าสนุกจังเลยเฮ้ยงานนี้มาเดี๋ยวเรามาร่วมมือกันทำเราจะใช้ energy ในการทำงานต่อให้ภายในใจจะรู้สึกว่าฮะอีกแล้วเหรอแต่เราจะพยายามบอกตัวเองว่า น่าสนุกลองทำดูแล้วก็ให้มันผ่านไปอะค่ะคำนี้เลยเป็นคำต้องห้ามสำหรับมุกว่ามุกจะไม่พูดคำว่าเหนื่อยคำว่าท้อคำว่าถอยหรืออะไรที่มันรู้สึกว่ามันจะเป็นการลด energy ตัวเองและคนอื่นมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
รู้สึกว่าเริ่มเครียดเริ่มทุกข์อะไรมากๆครับลองออกมาก่อน ถอยมาตั้งหลักดูก่อนว่าไอ้ที่แย่ที่สุดของเหตุการณ์เนี้ยเป็นยังไง
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ลองไปหาอะไรทำที่มันผ่อนคลายก่อนไหม
อืม
เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกผ่อนคลายเราจะเริ่มมองหาทางออกได้เสมอ
สามารถสร้างเรื่อง ดีๆได้จากสถานการณ์แย่ๆก็คือ
ขอโทษ
กับ
ขอบคุณ
สองคำครับ ขอบคุณกับขอโทษ สองคำนี้มันทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไป เราอาจจะผิดหรือไม่ผิดเราไม่รู้อะแต่เราพูดก่อนนะครับตั้งแต่เด็กจนโต
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้สร้างบรรยากาศได้แล้วมีคนเชิงบวกอยู่ในห้องเนี่ย มันทำให้คนอื่นบวกไปด้วยไง
อืมครับ
มันทำให้บรรยากาศดีไปด้วย
ครับ
นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่ดีแต่ตัวเราแค่จิตใจเราร่างกายเราแต่คนข้างๆเนี่ยก็จะบวกแล้วก็จะดีไปด้วย
อ่า
ไม่มากก็น้อยอ่ะ แบบนี้ก็คือเลยทำให้องค์กรเขาก็อยากจะได้คนคิดบวกครับ มันจะได้ทำงานไปได้ แล้วก็เกิดความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ก็ไอ้นี่มันน่าพูดด้วยอ่ะ ไม่มี exact solution ในโลกนี้
อ่า
ไม่มีนะครับไม่มี theory of everything
ก็คือต้องดูบริบท
ใช่มันมีหลากหลายปัจจัยแต่ก็อย่างหนึ่งก็ได้แหละเราก็สามารถสร้างบรรยากาศได้สร้างความสัมพันธ์ได้
โอเค
ไอ้พวก negative คุณจะไปคุยเหรอ
อืม
เราก็ไม่อยากคุยใช่ไหม
ใช่
อะไรแบบนั้น
แต่เมื่อกี้ที่เราคุยเนี่ยจะเห็นเลยว่าข้อดีของมันเนี่ยมันเริ่มจากตนและออกขยายไปด้วย
อืม
จากที่พี่เอิร์ธไล่มานะครับเริ่มต้นที่สุขภาพจิต
อืม
นะเรามองไม่เห็นหรอกเรารู้สึกได้
อืม
สุขภาพกายเราเริ่มรู้สึกแล้วออกมาเป็นบรรยากาศคนรอบตัว
อืม
ความสัมพันธ์นี่เริ่มมีคนอื่นมาเกี่ยวแล้ว
อืม
ความสัมพันธ์เราทำงานร่วมกันเป็นทีมใช่ไหมผลงานถัดมา ถัดมาเป็นองค์กรสังคมทีนี้ก็หลายๆคนรวมกันหมู่มากเรียกสังคมถูกไหมฮะผลงานดีเป็นระดับสังคมแล้วและสุดท้ายคือรู้
อืม รู้ใช่รู้แจ้งรู้อะไรอีกเยอะแยะจะเท่าทันคนอื่นรู้จักตนเองรู้ถึงปัญหารู้ทางแก้รู้เป้าไปหมดเลย
everything เลยทีนี้ รู้ว่าปัญหาคืออะไร ใช่
คิดบวกแล้วก็คือทุกคนมีภาระที่แตกต่างกัน
ใช่
ทุกคนมีปัจจัยหรือว่าสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน
ประมาณว่าเราอะคือดูทรงแล้วถ้าเพื่อนร่วมงานอะเราต้องเจอเพื่อนร่วมงานตั้ง8 ชั่วโมงแล้วเจอทุกวันนะถ้า toxic มาใส่เราทุกวันนะเราบวกยังไงในสถานการณ์
ครับ อ่า จะมองบวกยังไงโอเค ตอบแบบตรงก่อนเลยเนาะตอบแบบตรงเลยว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่หาได้ยากมาก โอกาสที่คุณจะได้อยู่ ในความลำบากแบบนี้แล้วคุณจะได้รอด จากช่วงเวลาเนี้ย หนึ่งเลยคือยากมากเลยที่คุณจะเจอสองก็ทำได้ยากนั่นหมายความว่าเฮ้ยมันท้าทายมากเลยถ้าคุณจะเอาตัวให้รอด มันเป็นเรื่องของท้าทาย
ก็คือมองว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง
ใช่เลยที่คุณจะเอาชนะอุปสรรคนี้ได้ คนทั่วไปก็ไม่ค่อยเจออยู่แล้วไอ้ toxic 8 ชั่วโมงอ่ะหรือว่า toxic แบบบวก100 คูณ 100แบบว่าโอ้โหหุ้มเกราะหุ้มทองอะไรเงี้ยพอคุณเจอยิ่งเจอหนักเข้าไปใหญ่เนี่ย ก็สามารถคิดได้เลยว่าเฮ้ย ก็กูผ่านคนนี้มาแล้วอ่ะ สุดท้ายกูผ่านได้สุดท้ายกูรอด
ครับ
แล้วกูยังทำผลงานได้ด้วย แล้วหรือเขาจะมา
อืม
toxic ใส่เราเนี่ยทำอะไรกูไม่ได้เลยแสดงว่าคุณแบบเลี่ยมทองมาเลยอ่ะ เนี่ยครับมันเป็นโอกาสที่แบบสร้างวีรบุรุษเลยว่าเฮ้ยคุณเจอกับสิ่งแบบนี้ที่มันหนักหนาสาหัสมากนะครับ
อืม
แต่คุณก็ใช้โอกาสนี้เป็นการฝึกตนไปด้วย คุณต้องแยกแยะเอ้ยเมื่อกี้เขาพูดจริงไหมวะเมื่อกี้ด่ากูมาเนี่ยโอ้โหด่ามาชุดใหญ่เลยคุณแยกแยะได้ไหมแล้วคุณยังมีสติพอที่คุณจะทำงานได้หรือไม่
อืม
หรือไอ้สิ่งที่เขาว่าเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้เราก็ผิดจริงเว้ยคุณต้องรับมานะยอมรับความจริงแล้วก็ไปปรับไปแก้คุณจะไม่มืดบอดด้วยครับ เชิงบวกจะไม่ปิดตาไม่ได้ปิดหูนะครับอย่างที่บอกว่ารับทั้งหมดนะครับแล้วคุณมาเวทเอาว่าคุณจะต้องทำอะไร
อ่า
อะไรมันจริงหรือไม่จริงทุกอย่างต้องมีเหตุมีผลแล้วสุดท้ายพอมีสติมากพอคุณก็จะพูดดีอยู่นั่นแหละคุณจะไม่ toxic สวนกลับไปคุณจะไม่แบบเฮ้ยแรงมาแรงกลับไม่ใช่อย่างที่ยอดออกมาถ้าไม่งั้นก็พังกันไปหมด พอคุณพูดดีคุณคิดคุณอารมณ์ยังได้อยู่อ่ะใครๆก็ทำอะไรคุณไม่ได้มันก็จะเป็นแบบเครื่องพิสูจน์ว่าเฮ้ยโหคุณได้พิสูจน์อะไรบางอย่างมาแล้วคนอื่นก็อาจจะยิ่งรู้สึกดีกับคุณเข้าไปใหญ่ ครับ
เราต้องยอมรับในสิ่งที่เราจะต้องเจอและเข้าอกเข้าใจและหามุม
อืม
ที่ มุมดีในตัวเขามุมที่มันเป็นบวกครับแล้วพยายามสร้างบรรยากาศ ให้มันเข้ามาสู่มุมบวกนั้นให้ได้มากที่สุด
อืม
และเราทำงานอย่างมีความสุขนะครับอันนี้เป็น
อ่า
อืม
ทัศนคติของผมนะครับ
ครับ สุดยอดเลย
สุดยอดทำงานนอกเวลาไม่ได้โอทีคิดบวกยังไงมีคนฝากถามคือผมมองว่าผลที่เราผลตอบแทนเนี่ยมันบางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นลักษณะของเงินนะครับ คือผมเชื่อนะ อันนี้เป็นความเชื่อผมเองหรือเปล่า
ครับ
การที่ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยทำงานดึกดื่นอะไรเงี้ยนะครับคุณได้ branding นะ
อืม
branding เนี่ยคุยกันจนตาย
นี่ตอบเป๊ะทำไมตอบมาเป๊ะมาก <laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมกันใช่ไหมเนี่ย
คือ branding คุณจะสามารถมีได้จนตาย แม้กระทั่งเจ้านายคนนี้คุณไปเป็นท่านรองผู้ว่าเป็นผู้ว่าการอะไรเงี้ยเขาก็ยังจำคุณได้ว่าคนนี้แหละทำงานไม่ได้หวัง
โอ้โห
OT
ขนลุกเลย
สิ่งนี้มีค่ามากกว่าค่า OT
ถ้าคิดบวกบอกนี่ไงคุณน่ะคุณนำคนอื่นไปแล้ว potential เท่ากันนะแต่ engage ไม่เท่ากัน potential เท่ากันแต่เครดิตไม่เท่ากันน่ะ แค่นี้คุณก็จะนำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็จะต่อยอดส่งผลไปเยอะมากเลยไม่ว่าจะปรับระดับเงินเดือนหรือ แต่งตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งแค่นี้ครับเครดิตกับ branding
สุดยอด
มันนำพาให้แซงทุกอย่าง
ผมเป็นคนที่คิดบวกครับเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแต่ไม่ประมาท รู้ไม่ทุกเวลาหรอกเออเพราะผมคิดไว้เสมอว่าถ้าเกิดมือข้างหนึ่งถือโชคชะตากับความดีเอาไว้อีกข้างหนึ่งก็คือความชิบหายอ่ะรู้แค่นั้นแหละครับ
คมนี่บาดเหลือเกินบาด
เฉียบเฉียบเฉียบสวยงามว่าทุกท่านได้เข้าร่วมมาอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข
แต่คน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำต่อไป
ให้เป็นกำลังใจ
เมื่อกี้ที่แบบว่ามีคนถามว่าถ้าเจอคนที่คิดลบจะทำยังไง จากประสบการณ์รู้สึกว่าถ้าเกิดเราอยู่กับคนที่เขาคิดลบอะค่ะ เราจะได้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือส่วนมากคนที่คิดลบอะเขาจะไม่ทำ ดังนั้นคนที่ทำมันจะเป็นเรา ข้อดีก็คือเราจะเป็นมากกว่าเขาแล้วมันก็จะได้เปรียบมากกว่าเขา
เปรียบว่ะ ธรรมดาที่ไหน ก็คือมึงลบใช่ไหม
เป็นกระจกนะเป็นกระจก
กูแซงมึงแน่ <laughs> แสดงว่าแบบนี้เป็นไปได้ไหมว่าคนลบเราสบายใจด้วย ว่ามึงก็ต้องอ่อนกว่ากูแน่นอน